คุณธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ บี เอ็น เอส เจ็ดแปดเก้า ปลื้ม เป็นกรรมการตัดสินสถาบันสักคิ้วนานาชาติที่จีน นับเป็นการการันตีคุณภาพของบอสสาวมากความสามารถ คุณธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ บี เอ็น เอส เจ็ดแปดเก้า ที่ได้เข้ารับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นแห่งปี รางวัลนาคราชอวอร์ด ในงานประกาศผลรางวัลนาคราชอวอร์ด ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโดยบริษัท ดาราอินไซต์ทีวี จำกัด เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ หอประชุมใหญ่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ เอ็น ที แจ้งวัฒนะ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจที่คุณธัญชนกรู้สึกปลาบปลื้มไม่แพ้กันคือ ล่าสุดได้รับเชิญให้ไปเป็นกรรมการตัดสินสถาบันสักคิ้วนานาชาติที่ประเทศจีน
สวัสดีค่ะทุกท่านดิฉันณัฐธัญชนกผลดีนะคะ ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งผู้บริหาร สถาบันฝึกอบรมบุคลิกภาพ บี แอนด์ เอส เจ็ดแปดเก้า ค่ะ
ให้พูดถึงรางวัลที่ได้รับวันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณ ทุกท่านรวมไปถึงผู้ที่พิจารณาคัดเลือกรางวัลนี้ที่ได้เล็งเห็นคุณค่าในคุณประโยชน์ในการที่ดิฉันได้ประกอบธุรกิจการค้าในปีนี้นะคะ ก็เป็นรางวัลนักธุรกิจดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นี้นะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ให้พูดถึง ธุรกิจของเราหน่อยครับแนะนำว่ามีอะไรบ้างยังไง
ค่ะสถาบันธุรกิจของเรานะคะ ก็ ดำเนินมาในปีที่ สิบเก้า กำลังจะก้าวเข้าสู่ในปีที่ ยี่สิบ นะคะ ยังไงก็ต้องฝากผลงานตรงนี้ไปด้วย เป็นสถาบันฝึกอบรมในเรื่องของการบรรยายให้กับกระทรวงสาธารณสุขทั่วประเทศ สิบเก้า ปีเต็มแล้ว กำลังจะก้าวเข้าสู่ในปีที่ ยี่สิบ ยังไงก็ตามฝากผลงานก็ไปจีนเพิ่งกลับมายังไม่ถึง
เป็นยังไงบ้าง
สาม วันดีนะคะ เป็นสถาบันสักคิ้วของสาธารณรัฐประชาชนจีนได้จับมือร่วมกันนะคะ กับเกาหลีใต้ และดิฉันณัฐธัญชนกผลดี ผู้บริหารสถาบันฝึกอบรม บี เอส เจ็ดแปดเก้า ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทย ได้เป็นกรรมการกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แล้วผลการตอบรับยังไงเป็นยังไง
ผลการตอบรับดีเยี่ยมจนเกินคาดนะคะ เพราะเขาเล็งเห็นในเรื่องของงานฝีมือนะคะ แล้วก็ในการตัดสินของคนไทยของเราว่ามีความละเอียดอ่อนก็ได้รับเกียรติคัดเลือกในครั้งนี้ด้วย ค่ะ
ช่องทางการติดต่อ
ค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ สอง หก สี่ ณัฐธัญชนกผลดีค่ะ
เอ๊ะ